คลิปนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับวัดคงคา วัดคงคาเป็นวัดลาด สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านบางม่วง ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี วัดคงคาสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย ตั้งขึ้นเป็นวัดเมื่อพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เดิมชื่อวัดโค เนื่องจากที่ตั้งวัดเป็นเนินสูง เมื่อครั้งพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงรวบรวมไพร่พล หนีมายังกรุงธนบุรี พม่าได้ยกทัพตามมาพักที่วัดนี้ เพื่อปราบปราม เล่ากันว่า หลวงพ่อศิลาแดง ได้ทรงเข้าไปนิมิตในพระเจ้าตากสินมหาราชให้ระวังพระองค์ เมื่อพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงตื่นจากบรรทม จึงวางแผนนำทหารไทยเข้าโจมตีทหารพม่าจนแตกพ่ายกลับไป ด้วยเหตุนี้เอง ชาวบ้านจึงนับถือหลวงพ่อศิลาแดง ต่อมาวัดได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดคงคา เพราะอยู่ริมคลองลัดและคลองบางใหญ่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อุโบสถประดิษฐานพระประธานหลวงพ่อศิลาแดง เป็นพระพุทธรูปทรงนางทำด้วยศิลาแรง ปิดทองคำเปลวแบบสุโขทัย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ เช่น หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ สูง ห้า เมตร สร้างเสร็จเมื่อเดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ขอเจริญพรญาติโย
ไม่ว่าจะเป็น
ม ที่ร่วมกันทำบุญ
พระสังกัจจาย พระศิวลีเจ้าแม่กวนอิม
ใส่บาตรขอให้มี
เสด็จพ่อบรห้า
อายุวัณโณ สุขังพลัง
เจ้าแม่ตะเคียน ชื่อเจ้าแม่สีเกต
ร่ำรวย ร่ำรวย
ท้าวเวสสุวรรณ
ร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
ไอ้ไข่วัดคงคา ข้อมูลอ้างอิงจากวัดคงคา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เจ้าแม่ตะเคียนสีเกต ก็เชิญชวนทุกท่านมาได้ครับผมใครสนใจอยากจะมาทำบุญอยากจะมาสร้างบุญเสริมบารมีครับผมวัดคงคา เจ้าแม่ศรีเกต เป็นต้นตะเคียนต้นใหญ่ มาขอโชคขอพรได้ เป็นวัดสวยงามอีกวัดหนึ่งน่าท่องเที่ยวน่าทำบุญ ภายในครับผมก็จัดว่าสวยงามครับผม อยากใส่บาตรใหญ่ๆก็มาได้เลย ไอ้ไข่วัดคงคาครับมาขอโชคขอลาภได้สำหรับสายมูหรือใครดวงไม่ดี มาสะเดาะเคราะห์นอนลงศพ แก้เคราะห์หมดทุกข์หมดโศก แนะนำมาที่นี่ได้เลยครับผมวัดคงคา นอนลงศพสะเดาะเคราะห์เข้ามาบริเวณนี้ก็จะมีที่ทำบุญเยอะแยะครับผมไม่ว่าจะเป็นใส่บาตรทำบุญวันเกิดทำบุญลงศพ มาที่เดียวครับผมได้ทุกอย่าง มาทำบุญวัดคงคาด้านนี้ก็หลวงพ่อศิลาแดงครับผมมากราบไหว้สักการะได้ วัดคงคาเป็นอีกวัดหนึ่งครับผมที่อยากจะนำเสนอไม่ว่าจะบริจาคกระเบื้องครับผม จะได้มีที่อยู่อาศัยไม่เดือดร้อนนะผมบริจาคกระเบื้องท้าวเวสสุวรรณวัดคงคา วิหารหลังเก่าครับผมก็ตอนนี้กำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ เนื่องจากเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเจ็ดร้อยกว่าปีครับผมที่สร้างขึ้นมา ตอนนี้ก็หลังคารั่ว ตอนนี้ก็เลยบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ ก็ได้ข้อมูลจากช่างมาครับผมว่าเฉพาะทำหลังคาข้างบน ช่างราคาช่างสามล้านกว่าบาทนี่แหละครับผมไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ทางวัดออกเฉพาะหลังคาข้างบนนะครับข้างล่างไม่เกี่ยว นี่ครับเก่าแก่ครับผมเจ็ดร้อยกว่าปีสำหรับที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้คงไว้ให้พุทธศาสนิกชนคนรุ่นหลังได้เห็นและสืบทอดทางพระพุทธศาสนาต่อไป ตอนนี้ก็ยังอยู่ช่วงการก่อสร้างอยู่ แต่ก็สามารถมากราบไหว้ทำบุญได้เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้อยู่ในการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ การที่เราจะทำบุญสร้างบารมี ทำคนเดียวไม่สำเร็จ ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะผม คนละไม้คนละมือ ตามกำลังศรัทธาที่เรามี คลิปนี้ก็มีโอกาสได้บอกบุญทุกท่านนะผมที่ใครอยากจะเข้ามา ทำบุญที่วัด ก็เป็นอีกวัดหนึ่งครับผมที่ควรจะมา ทำบุญเสร็จแล้วก็มาให้อาหารปลาครับ มาวัดนี้ได้บุญเต็มๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จในทุกด้าน สวัสดีครับ